ประทับไว้เลยครับว่าโครมวานาเดียมครับเหล็กเกรด ซี อาร์ วี นะครับผม พอดีผมได้ชุดลูกบล็อกเดี๋ยวคลิปนี้จะมาทดสอบกันครับคือเท่าที่ผมได้มาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงจัดโปรครับได้มาร้อยกว่าบาทสิบชิ้นที่หารเฉลี่ยโดยแล้วชิ้นหนึ่งตกสิบกว่าบาทเท่านั้นเองก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันนะผมอืมก็น่าจะเอามาใช้งานได้ครับที่บ้านเรือนไว้งาน ดี ไอ วาย นู่นนี่นั่นนะจะเอามาทดลองกับบล็อกโอซุกะตัวนี้ครับผม อย่างรถผมคันนี้ครับก็ประมาณสักอย่างน้อย สิบสอง สิบสาม ปีครับน็อตบางจุดไม่เคยขันออกเลยตัวนี้เบอร์สิบสี่ลองดูครับผมน็อตพักเท้าตัวนี้ โอ้โหสบายสบายเลย <laughs> ด้านล่างเบอร์สิบสองมั้งนะครับผมเบอร์สิบสอง ใส่เข้าไปจัดไปครับผม โอ้โหสบายสบายเลย <laughs> นี่เรียบร้อยเลยครับผมอย่างที่บอกครับรถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยน็อตบางจุดไม่เคยถอดออกจริงๆนะคือถ้าอะไรมันไม่พังอ่ะเราก็มีความจำเป็นจะต้องไปถอดมันครับแต่ที่ผมแค่มาถอดทดสอบให้ดูนะครับว่าเจ้าบล็อกโอซุกะแล้วก็ตัวลูกบล็อกที่ผมสั่งมาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับผมเท่าที่ทดสอบเบื้องต้นก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะอย่างนี้ก็คุ้มราคาครับอย่างที่บอกครับตกชิ้นหนึ่งแค่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบทำงานซ่อมนู่นนี่นั่น ดี ไอ วาย อยู่บ้านนะครับถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กลับกันเข้าไปครับผม <laughs> ผมแค่ถอดมาทดสอบให้ดูกันเฉยๆคร่าวๆนะเออกลับเข้าไปครับ อืม อ่าแน่นตึกเลยครับผมชุดลูกบล็อกราคาแค่ร้อยกว่าบาทครับทดสอบกับบล็อกโอซากะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร